สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สุกี้จะมาแนะนำการถักยางรัดผมนะคะ ก็อุปกรณ์เราก็มีไหมพรมนะคะ สีที่เราชอบ แล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์สามนะคะ แล้วก็ยางรัดผมนะคะ อันนี้เรามาเริ่มกันเลย
And a hero's welcome for Daniel Ricciardo at McLaren headquarters in England after the Aussie star's triumph at the Italian Grand Prix.
เราก็จะถัก single crochet ในแถวแรกนะคะ
Ricciardo ended the team's nine-year winless drought, leading home a McLaren one two with Lando Norris at Monza.
รอบเส้นยางรัดผมเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราถักกันจะจบแถวแล้วนะคะ เราก็จะมาจบแถวโดยการมาเริ่มเก็บตรงที่เราเริ่มช่องที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นแถวที่สองค่ะ โดยการถักโซ่สาม ทีนี้เราก็จะถักแบบพันหัวนะคะ หนึ่งช่องเราถักสองครั้งนะคะ พอคอหนึ่ง ดูช้าๆนะคะค่ะ เมื่อเราถักมาจนเกือบเสร็จสุดแถวแล้วนะคะ เราก็ถักไปให้จบแถวเลย โอเค เมื่อถึงห่วงสุดท้ายแล้วนะคะ <coughs> แบบนี้เราก็มาเก็บ ก็คือมา เก็บตรงที่โซ่สามที่เราขึ้นโซ่สามไว้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เห็นชัดไหม เดี๋ยวลองดู นี่ค่ะ แล้วเราก็เก็บเลย ถักแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงออกมา ให้เหลือชายไว้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บละ เพราะว่าทำอันนี้ทำไปชั้นเดียว ถ้าเวลาเรารัดผมก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ โอเคค่ะ ตัดปลายเลยค่ะ ก็ดึงออกนะคะ เราก็เก็บปลายไหมนะคะ ดึงเก็บลงมา ซ่อนปลายไว้นะคะ แล้วเราก็ตัดปลายไหมเลยค่ะ เก็บ ปึ๊บ นี่เลยค่ะ เก็บงานเรียบร้อย นะคะ จัดระเบียบ เสร็จแล้วค่ะ ก็เอาไว้รัดผมนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆ ถักไว้ใช้เองหรือทำขายก็ได้นะคะ เป็นรายได้พิเศษ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ